สวัสดีครับผมสวัสดีตอนแรงๆครับของ อ่ามือวันอ่า ยังไงวันพุธบอกครับวันอังคารครับอาจารย์ ลงมือลงเว้น อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับผม อ่า เมื่อวานได้เฉลย อิ่มอยู่แล้วครับอิ่มเป็นเดือนอยู่แล้วครับผมอาจารย์ ได้ตัวเดียวกับคุ้มแล้ว สำหรับ นกบางตัวนะที่ต่อได้นะครับผม หัวใจรั่วๆแล้วครับตอนมันเข่าหานกต่อ ย้อนกลับจังหน่อยอาจารย์ ดีใจครับ มื่อนี้เบิ้งพะเนียดที่ว่า พะเนียดนกเขาใหญ่คอนบน ที่ผมเฮ็ดมื้อนี้นะครับ จะเดินทางไป ที่ นครปฐมครับนครปฐมครับ หลังนี้ลงตัวครับอาจารย์ ลงตัว เป็นหลังที่ ตามสายตานะว่าลงโตนะครับ เฒ่าแม่อยู่เฮียนยังว่าโอ้มันคือ อ่า อันจังไดผู้เฒ่าว่า มันสมส่วนนะครับผมขนาดเรา เราเบิ่งบ่เป็นนะ เราว่า อ่า หน้าซ่านกับอ่าคันฟาด เบาได้อาจารย์นี่เบา เบา เดี๋ยวให้เบิ่งสัดส่วนที่ว่า ก็ ยังบ่แล้วดอกครับผมแต่ว่า ให้อาจารย์ชมเบิ่งว่า อ่า หันมันได้ แบบนี้ทุกหลังก็ อ่า สิสิดีอาจารย์ แบบนี้ทุกหลัง แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากอยู่ครับ ให้มันคล้ายกันดีกว่าเนาะอาจารย์ คล้ายๆกันให้มันคือๆกัน แต่ว่าให้มัน เหมือนกัน ซะเป๊ะๆมันก็บ่อันนั้นครับผม แต่ว่าก็คง อ่า ก็คงความ เป็นลักษณะของค้อนบนแบบ บ่บ่ห่างบ่หนีกันหรอกครับ มันว่าบ่หนี จากไอ้ ต้นแบบหรือต้นฉบับหรอกครับที่ผมเฮ็ดขึ้นมานะครับเพราะว่าสัดส่วนที่ ผมใส่กับสัดส่วนเดิมๆครับผมอาจารย์ทุกท่าน นี่ครับ เดี๋ยวผมนี่เบิ่งใกล้ๆอยู่ครับว่ามัน อ่า สัดส่วนมันสิจังใดนะ เหลียวเบิ่งอาจารย์เหลียวเบิ่งด้วยสายตานี่ อ่ามันสิเป็น อ่าลงโตว่า เออ งาม สายตามัน สายตาผู้เฮ็ดนะครับผม แล้วก็ งามแล้วก็ มันเข้าเข้าเข้าท่านะอาจารย์ <laughs> เข้าตาแล้วครับผม อ่า สปริงกับพอดีพอดีครับผม สปริงอะสปริงขั้นฟาดนี่ครับผม อ่า สปริงขั้นฟาดกับพอดีพอดีแหละอาจารย์ บ่แข็งเกินไป นะครับถ้าแข็งตัวนี้สิแอนครับ ขนาดสามมิลเลยครับเนี่ย แต่ว่า ข้อดีของอ่าพเนียดที่ว่าใช้ใช้สามมิลนะครับ แรงกดของสปริงมันมันแรงนะครับอาจารย์ นี่ครับแรงกดของสปริง สปริงตัวนี้นะครับ อ่า มันเร็วอาจารย์โวแล้วก็ได้ ชัวร์มาหอดพี่ครับ ด้านหลังก็ดีครับด้านหลังอาจารย์ ใบไม้สามารถ ขึ้นทางหลังได้ครับผมบ่ทับใบไม้นะครับผม ให้ดูเหมือนธรรมชาติ ให้เบิ่งคือธรรมชาติอาจารย์ ประตูกับมอจอครับผม ประตู เดิมๆแล้วครับแต่ว่า มันเป็นหลังที่ว่าเฮ็ดแล้วล่าสุดนี่แหละครับเฮ็ดขึ้นมาล่าสุดนะครับ อ่าสัดส่วนยังคงเดิมแหละอาจารย์สัดส่วนคือเก่าแหละ อ่าแต่ว่ามัน อ่า ลวดลายมัน เพิ่ง ผมว่าเสี่ยวมันแล้วอยู่อย่างมันคำทั้งคำทั้งหนาวครับ <laughs> ญาติอาบน้ำบ่ได้ เอาผมจะให้เบิ่งใกล้ๆอาจารย์ใกล้ๆเลยล่ะ ว่ามันเป็นยังไง สำหรับค้อนครับผมนะ ค้อนมันก็จะเป็นแนวนี้ครับค้อนไม้ตะโก ประมาณนี้อาจารย์ ครับ ค้อนไม้ตะโก แห้งๆ ผมก็ทำทาเบิ่งเอาครับทาเบิ่งเอาละอาจารย์ลงตัวอยู่หรอกครับผม สำหรับค้อนมันก็ได้ โอ้เกือบแล้วอาจารย์บ่แล้วดอกมื้อนี้ ผมว่าสิเอามันแล้ว
ไปใส่รถ
<laughs> ไต่ไฟเฮ็ดก็บ่ไหวดอกครับ <laughs> เอ่อหามลุงหามค่ำก็บ่ดีเอาพ่อหมอพ่อควรนะครับเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้เอาเบิ่งจ่อๆกันครับเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับบัดนี้อาจารย์ ขออนุญาตใหญ่ใหญ่กล้องครับ อ่ะนี่ครับผม อ่าลักษณะเนื้อไม้ เป็นโอกไม้ประดู่ครับผม ห้อยปากกาครับปากกามากหา กึ่งกลางของของเก่าครับของเหล็กนั่นแหละ นะครับ ไล่แกลึกน้อยนึงครับนั่นนี่แกจำย่ำแล้วครับ ไล่โอเพเนียด หันเบิ้งรวมๆครับเบิ้งระยะไกลก็ ทดโทว่ามัน <laughs> ของใหม่ของใหม่อะครับผมของใหม่ คาดว่าครับคาดว่า มืออื่นคงสิแล้วครับผมอาจารย์ทุกท่าน อ่า ค่อยๆเบิ้งกันไปจังซี่แหละครับผมอาจารย์ทุกท่าน เบิ้งเราก็ พิจารณาครับว่าความเป็นไปได้มัน มันสูงส่ำใดหรือมันต่ำส่ำใด สำหรับการติดเฉลย สำหรับการติดนกครับอ่ามันอยู่ขึ้นมันขึ้นอยู่กับการว่างทุกจุดแหละครับอาจารย์ทุกท่าน อ่าของผมมันดีหน่อยคือว่า อ่าผมมักใหญ่นะครับขั้นฝาดมันใหญ่ ขั้นฝาดตัวนี้นะครับผมมันกว้าง อ่า ความยาวหรืออย่างมันจะประมาณนี้ครับผม ห้าสิบสามเซนอาจารย์ ห้าสิบสามเซนก็ได้ครับห้าสิบ โอ้แม่นขอโทษอาจารย์พ่อเพชร เก้าสิบสามเซนเออ ขั้นฟาดจังหาสิบเอ็ด อาจารย์ทุกท่านขออนุญาตขอโทษขออภัยครับเพราะว่า ใจวิยุใส่บุ อ่าอันนี้ อันนี้ มันเป็นอ่า <laughs> ผมที่เดินทางไปแถวนครปฐมครับผมอ่าเสร็จแล้ว ก็จะ ให้เบิ้งก่อนแล้วครับผมอาจารย์ทุกท่าน <coughs> หลังนี้ ผมว่าประทับใจอยู่ครับ ประทับใจ ปึ๊บ ใส่ค้อนเขาแล้วก็สิเป็นตะเบิ้งอยู่หรอกอาจารย์มันเพราะว่า มันบ่สูงปานใดนะครับอาจารย์ระยะระยะค้อน ระยะค้อนกับระยะอ่า ตัวกระโจมตัวกระโจมบ่สูงอาจารย์ ประมาณยี่สิบเอ็ดครึ่งก็ได้ครับ ยี่สิบเอ็ดครึ่ง กระโจมเนี่ยนะครับ ถึงต่ำสุดนะ ยี่สิบเอ็ดครึ่งครับ มันก็สิ อ่าต่ำละอาจารย์ ต่ำแต่ว่ากระโจมผมมันใหญ่ครับอาจารย์ หางซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่หักดอกครับถ้านกรักษาหาง อยู่ได้สบายครับผม นกอยู่กว้างขวาง หันหน้าหันหลังหันข้างได้อาจารย์ บางตัวผมเห็นมันเอาดาก สีข้างข้างกระโจมเนี่ยอาจารย์ ทำเพื่ออย่างผมก็บ่รู้คือกัน มันมันแคบนะอาจารย์ อ่า โอ้สำหรับอาจารย์ที่ทักมาผมก็ ขอโทษขออภัยครับผม ผมบ่ได้ รับสายมัน หน้าผมบ่ได้อันนั้นเป็นใดครับผมผมก็เร่งงานครับ เฉียวงาน เร่งงาน อ่า ก็พยายามอยู่ครับพยายามอ่าให้พยายามเฮ็ดให้มันได้ประมาณนี้อาจารย์ ทุกหลังแหละครับ ผมก็จะพยายามประมาณนี้ครับผม สัดส่วนลวดเหล็กเอียงก็ มันก็ อ่าตามขนาดนะครับ แต่ละอย่างมันก็ เฮ็ดเพื่อความลงตัวเพื่อความ ใส่งานจริงได้ครับผม ใส่งานจริงได้ บ่ว่าสิเป็นขั้นฟาด การว่างค้อน การใส่ ตะไคร่ ล้วนแต่ มีประสบการณ์มาแล้วนะอาจารย์ ปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาแหละครับผม จุดใดที่มันดีแล้วก็คงความไว้คือเก่าล่ะคงไว้คือเก่าอาจารย์ จุดใดที่มันบ่ดีก็ปรับปรุงครับอาจารย์ สำหรับพเนียดนะครับ ความสมส่วนหรือความใส่งานจริงอาจารย์ ความสวยงามอาจารย์เว้าเว้าแล้วก็ได้ เอาอาจารย์ สิ่งสวยๆงามๆจากช่างต๋อยตอนแลงๆครับผม มื้อนี้ได้ประมาณนี้เลยอาจารย์ พรุ่งนี้ ก็อีกบ่หลาย นิดนึง อาจารย์ ให้เบิ่งพเนียดค้อนบน หลังนี้ลงโตครับลงโตสวยงามใส่งานได้ น่าจะใส่งานได้เพราะมันน่าละอาจารย์ใส่งานจริงได้ อ่ะอาจารย์มันมันครับ ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับผมอาจารย์ทุกท่าน สมมาพระควรแล้วครับคำเราอาจารย์ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม